ครับ
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี FC เด้อค่ะเด้อกำลังติดตามมื้อนี้ฮู้จักบ่ว่าแม่ครูมาหยังนะคะวันนี้ <laughs> มาถ่ายทำมิวสิกเพลง
ค่ะ
ถ่าย MV เพลงคิดฮอดมือสังหารนะคะ
ค่ะ
คิดถึงมือสังหารคิดฮอดนะคะภาษาอีสานคิดฮอดมือสังหารคิดฮอด
ค่ะ
อายคนขางัวก็ว่าได้ร้องคู่กับไอ้นิสาที่ทองจันทร์นะคะเอารถเพิ่นมา
ไม่เอาไม่
ค่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตัดต่อเอา
ค่ะมื้อนี้นะคะแม่ครูมาถ่าย MV เพลงค่ะคิดฮอดมือสังหารนะคะพร้อมกับ หัวอกแม่ฮ้างนะคะร้องตอบลุงโลดเพชรธงชัยเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะมื้อนี้มาทำมิวสิกเพลงสองผลงานเพลงนะคะ
ครับผม ครับพี่ ผลงานเพลงใหม่บ่ครับพี่ครู
ค่ะ ค่ะเพลงใหม่ล่าสุดนะคะเด้อเพลงนี้ก็คือไอ้นิดร้องเนาะค่ะ อ้อมกอดมือสังหารแม่ครูก็แต่งตอบเนาะค่ะคิดฮอดมือสังหารรอติดตามชมบ่นานเกินรอนะคะถ่าย
ครับผม
MV เพลงนะคะ หัวอกแม่ฮ้างพร้อมกับ คิดฮอดมือสังหารนะคะสองผลงานก่อนล่ำพร้อมกับพี่นิสาที่ทองจันทร์นะคะเด้อค่ะรอติดตามผลงานเพลงมื้อนี้
ครับผม ครับ
ขอตัวพาปูมาเที่ยว
ครับ
ร้านหยังฮู้จักบ่เยี่ยม
ลาดยังครับ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณสถานที่เด้อค่ะเด้อควายไทยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นให้สถานที่ค่ะการถ่ายทำมิวสิกเพลงนะคะ อาหารอร่อยนะคะรสชาติอร่อยน่ากินน่าเที่ยวนะคะ
ครับผม ครับผม
นั่งพักผ่อนค่ะห้องแอร์เย็นๆนะคะเด้อ
ครับผม
กับข้าวอร่อยอร่อยที่ควายไทยนะคะ
มีกล้วยให้เบิ่งพร้อมครับ
นางรำมา
อ่า
<laughs> นางรำก็มาเพิ่นหิวหลายบัดนี้
ครับร่วมนั่งร่ำนะครับอ่า
เอามากินแนะนำหิวน้ำหลายโอ้เป็นตาแซ่บ
ครับผม ครับ
เป็นตาแซ่บเนาะค่ะค่ะอันนี้ก็ร้านนี้เด้อค่ะ ควายไทย
ครับ
เอาหลอดให้ได้หนู <laughs> เออเอา เปิดให้แน่ ค่ะเออมาลวดมาได้คือเก่าแล้วเพิ่นบ่จับ
ค่ะ
ค่ะบางถ่ายเพิ่งถ่ายทำเสร็จหิวหลายค่ะเมียหลาย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นมีน้ำเนี่ยค่ะ
หลังการถ่ายทำครับแม่ครูเพิ่นก็
เรียบร้อยเนาะค่ะ
มานะครับก็ ขอบบุญขอบคุณครับทาง สถานที่ครับกล้วยไทย
ค่ะ
กล้วยไทยคอฟฟี่
สถานที่ควาย คอฟฟี่ควายไทย
กล้วยไทยแอนด์คอฟฟี่ค่ะ
แอนคอฟฟี่นะครับเนาะครับผม <laughs> ครับผม
ว่ามันถือเด้อยิ้มเอ้ย ควายไทยแอนด์คอฟฟี่
ครับผม
นะคะค่ะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณ FC สายบุญทั่วโลกนะคะค่ะที่กำลังติดตามขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันก็สิรับดีเนาะมันถึงเลย <laughs> รับหมด สอนเลยนะ
ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสองผัวนั่นทิมผัวนั่นยา ชายเอ่ยชาย ท่านบ่มีปัญหา อ้ายบ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก่ไว้ ท่านอายรับเลี้ยงได้ ละคันอายรับเลี้ยงได้แม่ห่างใหญ่มันเกินการ ชายเอ่ยชาย ย่านมันสายเกินการสิแต่งงานกับของห่างย่านบ่ใจ คือคำเว้า แอบมองดูไอ้รู้ว่าน้องเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยาก
ถ่ายแล้วตั้งอะไรวางไฟ ตัดหน้ากล้องก็ได้
แต่มือนี้หูว่าไอ้นั่นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห้างใหญ่ไอ้ก็สิเอา เสียงใจว่าแม่เป็นเมียเขาไอ้ก็บ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างหากไอ้บ่ตีไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห้างมาเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงมันได้ติดดวงรักแม่ห้างอย่างเฮา
ไปวางไว้
ไผสิว่าโอก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าไออาสาฮักแต่น้องบ่ขัดข้องวางไหนขอแต่ไอฮักพอสัมพันธ์พาเป็นผัวเมียกันจะปล่อยนางวางไว้ หักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะหักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจถ้าเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบ่ติดใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวพอมีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห้างคนซาชายเอ๋ยชายมันสิเป็นแม่ห้างใจยังว่างอยู่เด้อบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมกายใจหากพี่ชายคนนี้หากพี่ชายนอคนนี้
เอาครับพาไป โอเคครับ ครับ ต่อไปวัน ป่านนี้มีทั้งล่ำบ่ป่านนี้
ตอนนี้มีนางรำให้
เอาวงเดียวกันนี้บ่
เอาบางเดียวก็ได้มันจะบ่จัดอย่างเอา
เอาวงเดียวกันนี้ครับ เบิ้งฟังนี้นะครับเบิ้งฟังนี้ครับ
ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสองผัวนั่นทีมผัวนั่นยา ชายเอ่ยชาย คันบ่มีปัญหา อายบ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก่ไว้ คันอายรับเลี้ยงได้ ละคันอายรับเลี้ยงได้แม่ห่างใหญ่มันเกินการ ชายเอ่ยชาย ย่านมันสายเกินการสิแต่งงานกับของห่างย่านบ่ใจ คือคำเว้า แอบมองดูไอรู้ว่าน้องเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยากให้ไผ แต่มือนี้หูว่าไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห้างใหญ่ไอ้กะสิเอา
ไปเห็น
เสียงใจบ่แม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างห้างไอ้บ่ถือไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห้างมันเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงวันไอ้ตกลงรักแม่ห้างอย่างเอา ไผสิเว้าก็ตามหัวเขาแล้วถ้าไผสิว่าไอ้อาสาฮักผู้จะน้องบ่ขาดของทางใดขอแต่ไอ้ฮักหอสัมพันธ์หาเป็นผัวเมียกันอย่าปล่อยนางวางไว้ หักไม่ห่างหักไม่ห่างเถิดนะหักไม่ห่างหักไม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบ่ติดใจน้องก็ไม่ว่า สัมพันธ์เกี่ยวก็มีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห้างคนซาชายเอ๋ยชายนั้นสิเป็นแม่ห้างใจยังว่างอยู่เด้อบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมกายใจฮักพี่ชายคนนี้ห่างพี่ชายน้องคนนี้
ครับก็
ถ่ายเพลงให้แม่ครูครับ
พวกเขาตามเขา
เยี่ยม
เอาไม้มันมาครับเนี่ย มันจะจบเลยมันกินนะ
จบแล้ว
มันไปสะดุดก่อนเดี๋ยวจะรอบนึงมาแม่เดี๋ยวไป
จบแล้วบ่เป็นหยัง
นี่เนี่ยเอาซ้อมไปรอบป่ะล่ะหรือเอาแต่นั่งล่ำซ้อมรอบนี้แม่เมื่อยไป
เอาตัวนั่งล่ำก็ได้
คันแม่เมื่อยเอาไปนั่งล่ำไปเลย
เพราะว่าแต่นั่งล่ำก่อนนั่นไปซื้อ
ครับครับ ครับเต็มเพลงยัง
เออ
เอาแต่นั่งล่ำครับผมแม่พักกันครับ
เออ อืม ชุดบ่ทันเปลี่ยนมันมาเอาเพลงอีกเพลงที่สองเอาชุดนี้นำแล้วก็เฮาสิสลับเอา
ได้ครับแม่ครับ ครับได้ครับ
เนาะแต่จะไปเปลี่ยน
ครับจะไม่ได้เปลี่ยนหลายรอบ
เออ
แล้วอันนี้นั่งรำอย่างเดียวสวย
เออ เดี๋ยวออก
ๆยับผู้สองข้างสองหลังขับมาไกลกันนิดนึง เยี่ยมเลย คัดก่อนก็ได้
ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูก
อย่างมันเดือนสะดุดเลย
จะหยอกจะหยอกอ้าวไม่ หนึ่ง
เอาไว้เอาบันทึกใหม่ ครับพร้อมบันทึกยังเบส ครับพร้อมเริ่มเลยครับ
ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสองผัวนั่นทีมผัว ยา ชายเอ่ย คันบ่มีปัญหา ไอ้บ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก่ไว้ คันอายรับเลี้ยงได้ ละคันอายรับเลี้ยงได้แม่ห้างใหญ่
อะไรนะ
เกินกัน ชายเอ่ยชาย ย่าน สายเกินการสิแต่งงานกับของห่างย่านบ่ใจ คือข้า เว้า แอบมองดูไอรู้ว่าน้องเป็นแม่ห้างใจของ นางดวงนี้บ่อยากมีใคร แต่เมื่อนี้ผู้ว่าไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รักน้องได้เป็นแม่ห้างเนี่ย ไอ้กะสิเอา เสียงใช่ว่าแม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างหากไอ้บ่ตีไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ทิมสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวสิ่งใดว่างามเป็นแม่ห้างมันเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้า น้องมาเป็นคู่ควงมันได้ถูกดวงรักแม่ห้างอย่างเรา ไผสิเว้าก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าไอ้อาสาฮักผู้ทนองว่าการของหาใครขอแต่ไอ้ฮักหัวสัมพันธ์หาเป็นผัวเมียกันอย่าปล่อยนางวางไว้ หักแม่ห้างหักแม่ห้างเถิดนะ หักแม่ห้างหักแม่ห้างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจ แม่ห้างใหญ่ถ้าบ่ติดใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวก็มีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห้างคนซาชายเอ๋ยชายมันสิเป็นแม่ห้างแต่ยังว่างอยู่เด้อบ่ให้เจอสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เจอสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมกายใจหากพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้
ที่อยากนั่งเลย
อีกรอบดูดูแล้วกันแล้วหลง ไปว่าเป็นแล้วมันหลงอีกรอบ
มันตัดต่อยดอก
อีกรอบอีกแล้ว เอาอีกรอบได้ป่ะสัน
ไหน
แม่เอาอีกรอบเอาอีกรอบนึง
เอาไม่เด้อ
มันสิเป็นอีก
ผมก็รู้คือกัน
เป็น มันบ่ได้จุด
มันเป็นในแบบว่ามันโหลดมาทำ Messenger มันก็ได้โหลดมาไฟล์มันน่ะนะ เดี๋ยวมันก็เป็น
เปิดจากเน็ตแล้ว
เออเปิดจากเน็ต
เปียกเปียกแล้ว
อืม
นะ
เอาเป็นอันอันกันเอาเป็นอัน
เอาของผมรอบนึงหมด
เอาลองอาจารย์
ว่าจะเอาบอกกันสี่ว่า
ครับน้องเจิญ
มันก็สิ ปกติปกติ
ลอง
แอบมองดูไอ้รู้ว่าเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยากมีใคร แต่มือนี้หูว่าไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รักน้องใดเป็นแม่ห้างใหญ่ไอ้ก็สิเอา เสียงใจว่าแม่เป็นเมียเขาไอ้ก็บ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างทางไอ้บ่ติ ไอ้นี่สิบ่ดิ่งสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ดิ่งสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวถึงใดว่างามเป็นแม่ห้างมาเฉลียวฉลาดมีความสามารถของผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ครัวก็ได้เป็นห่วงรักแม่ห้างอย่างเรา ไผสิเว้าก็ตามหัวเขาแล้วก็ไผสิว่าไอ้อาสาฮักผู้น้องว่ากันของไหนขอแต่ไอ้ฮักพอสำคัญหาเป็นผัวเมียกันจะปล่อยนางวางไว้ หักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะ หักแม่ห่างหักแม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบอกติดใจน้องก็ไม่ว่า สัมพันธ์เกี่ยวก็มีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างคนตาชายเอ๋ยชายนึกที่เป็นแม่ห่างแต่ยังวางเธอขอให้เธอสิฮักพี่คนเดียวขอให้เธอสิฮักพี่คนเดียวน้องก็ยอมใจใจหักพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้
ชินกับการ
ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสองผัวนั่นทีมผัวนั่นยา ชายเอ่ยชาย คันบ่มีปัญหา อายบ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก่ไว้ คันอายรับเลี้ยงได้ ละคันอายรับเลี้ยงได้แม่ห่างใหญ่มันเกินการ ชายเอ่ยชาย ย่านมันสายเกินการสิแต่งงานกับของห่านย่านบ่ใจ คือคำเว้า แอบมองดูไอรู้ว่าเราเป็นแม่ห้างใจของนางดวงนี้บ่อยากมีใคร แต่เมื่อนี้หัวไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห้างใหญ่ไอ้กะสิเอา เสียงใจว่าแม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าสิอาสาแม่เป็นแม่ห้างห้างไอ้บ่ตีไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ถิ่มสิบ่ป้าเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ข้องเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห้างมันจะเลี้ยวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงและไอ้จะควงรักแม่ห้างอย่างเอา ไผสิเว้าก็ตามหัวเขาแล้วแต่ไผสิว่าไอ้อาสาฮักคู่ตัวน้องบ่ขัดข้องปานใดขอแต่ไอ้ฮักพอสัมพันธ์พาไปผัวด้วยกันจะปล่อยนางวางไว้ ห่างแม่ห่างห่างแม่ห่างเถิดนะ ห่างแม่ห่างห่างแม่ห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจถ้าเป็นแม่ห่างใหญ่ถ้าบ่ติดใจน้องก็ไม่ว่ากัน สัมพันธ์เกี่ยวพอมีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างโนนซาชายเอ๋ยชายแม่สิเป็นแม่ห่างใจยังวางให้เด้อบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวบ่ให้เกิดสิฮักพี่คนเดียวน้องพยายามกายใจหาพี่ชายคนนี้หากพี่ชายน้องคนนี้
โอเคครับสวยงาม
สวยงามครับ
มาเอาเพลงหนึ่งต่อไปเลยว่ะ
เออเอาเพลงต่อไปเลยเอา
แต่ว่าเพลงนี้สอนกับแม่เรื่องกันล่ะ
เพลงใดก่อนนะ
เพลงอันคิดฮอดมือสังหาร น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงานหัวใจร้าวรานเมื่อเห็นอ้ายนั้นน้ำตาไหลนองภาพในเหตุการณ์วันนั้นเขาประคับประคองอ้ายยืนเพื่ออยากลืมน้องแต่อ้ายต้องเป็นมือสังหารหลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิยืมอ้อมแขนพี่ชายคนจนวันนี้เสียหลักคนฮักที่ว่าดีมากล้น ต้องมายืนน้ำตาหล่นคือทอดคนที่เป็นมือสังหารน้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าไอ้นั้นคงลืมงานกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหา ผู้ชายคนที่ล้มบัว อดีตมืดมัวผู้หญิงคนนี้มีราคีขาวอยากให้อายกอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคือทอดความเก่าเด้มือสังหาร น้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลาอดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าอ้ายนั้นคงลืมการกินดองของน้องกับเขา อยากกลับไปหาผู้ชายคนที่ลงบัว อดีตมือมัวผู้หญิงคนนี้มีราคีขาวอยากให้อายกอดน้องยังคือทอดตอนเป็นบ่าวสาวเมื่อนี้รู้สึกมันหนาวคือทอดความเก่าเด้มือสังหาร น้องจำได้ดีวันนั้นที่น้องแต่งงานหัวใจร้าวรานเมื่อเห็นอ้ายนั้นน้ำตาไหลนองภาพในเหตุการณ์วันนั้นเขาประคับประคองอ้ายดื่มเพื่ออยากลืมน้องแต่อ้ายต้องเป็นมือสังหาร
ได้ไหมเบน
หลายปีผ่านไปจำได้น้องไม่เคยลืมน้องอยากสิยืมอ้อมแขนพี่ชายคนจน
แม่เฉียงมาทางนี้นิดนึง
วันนี
โอ้เค
เสียหลักคนฮักที่ว่าดีมากล้น ต้องมายืนน้ำตาหล่น
สองกล้องแม่สลับออกเลยนะ
คือทอดคนที่เป็นมือสังหา
เบิ้งได้สองกล้อง เดี๋ยวมาเป็นเอาเป็น
ร น้องจำบ่ลืมเหตุการณ์ที่มันผ่านมา นับหลายเวลา
สลับไปสลับมาสองกล้องได้เลย
อดีตหวนมาวันนี้กล้ำกลืนบท